สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับผมซาโตเอ้ย อยู่กับผมคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับ ในวันนี้เราจะมาจับโปเกมอนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเจ้าตุบอีวิกแคกกันนะครับ โดยผมมีโปเกมอนคู่ใจของผมชื่อว่าโนมปิกาจูกา สวัสดีครับ ถ้าพร้อมที่จะออกผจญภัยกันแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์ กดเจ กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการจับโปเกมอนต่อไป เย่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 ถ้าพร้อมแล้วก็เรามาลุยกันเลยดีกว่า การเข้าป่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมก็คือกายกับใจ ถ้าเราไม่มีกายเราก็จะเป็นผี แต่ถ้าเราไม่มีใจ เองเหมาะสมกับงานนี้แล้ว เอ้าทำไมวะ เองรู้จุดประสงค์ในการจับเจ้าตุบอีวิกแคกหรือเปล่า เองจะจับมาเลี้ยงไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเปล่า กูจะจับมาย่างกิน ช่วงเนี้ยหมูมันแพงก็เลยจับเจ้าตุบอีวิกเค้กมากินซะเลย ไอ้เจ้าหน้าที่อุทยานจะไม่จับมึงเข้าซันเตเหรอวะ อ๋อไม่ต้องห่วง เมื่อวานนี้เราได้จ้างคนคนหนึ่งไปตบหัวเจ้าหน้าที่อุทยานเรียบร้อยแล้ว วันนี้เขาไม่มาแน่นอนรับประกัน
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้ชิบหายมีทำไม่ทำอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้มึงดียังไงไอ้มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้ทนตีนไอ้
เฮ้ย นี่มันเจ้าตุบอีวิกแคกนี่นา น้องปิกาจูกะจัดการมันเลยเพื่อน ทำไมนายต้องมีกูจิตใจชั่วร้ายอย่างนี้ด้วย กูจะไม่ทำตามมึงเด็ดขาด
พูดมากเดี๋ยวกูก็จับมึงแดกซะหรอก
โอเคครับ โอเคครับ ระเบิดตุ้มตาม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 ตีตีตีตูตูตูตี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 นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ รับนี่ไปซะ โปเกมอนฟิวตุง เย่ได้มาแล้ว เย่ เสร็จแล้วเองก็จะไปย่างกินใช่ไหมอ๋อเปล่าเปลี่ยนใจแล้วอะคือว่าเจ้าตุบอีวีเค้กมันน่ารักเกินไปอะ หรือว่ามากินเองดีกว่าไหมโอ้ชิบแล้ว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ช่างแม่งเหอะ